สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดา แชลแนลนะคะ ตอนนี้สาวดาทำกับข้าวเสร็จหมดแล้วนะคะ เราพร้อมที่จะไปเสิร์ฟลุงเสือแล้วนะคะ ลุงเสือก็ตอนนี้รถดินเริ่มเข้ามานะคะ ได้ประมาณ 10 กว่าเที่ยวแล้วนะคะ ป้าดาทำกับข้าวเสร็จก็จะเอาข้าวกับข้าวนะคะ ใส่ถ้วยรวมๆกันนะคะ เดี๋ยวจะตักข้าวใส่ถ้วยรวมๆกัน แล้วไปให้ลุงเสือนั่งกินที่โน่นเลยนะคะ เพราะว่าลุงเสือจะไม่มา คงจะไม่ได้มาตรงนี้นะคะ ก็มีอะไรเอ่ย นี่ต้มจืดหมูบะช่อนะคะ แล้วก็อะไรนะ ผักกาดขาว ลืมเชื่อนะคะ อันเนี้ยนะ <laughs> เขาเรียกอะไรนะ อ่อนอะ <laughs> นะคะ เต้าหู้นะคะ เต้าหู้ไข่ โอ้ย แค่นี้ก็นึกไม่ออกเนาะนะคะ นี่น้ำพริกมะเขือนะคะ แล้วก็มีทอดหมูกระเทียมนะคะ อันนี้ก็ทำไว้ให้ลุงแล้วนะ แต่ว่าสงสัยจะยังไม่ได้มาทาน ว่าตอนนี้ก็เริ่ม 9 โมงครึ่งแล้ว ยังไม่ได้ทานข้าวเช้าเลยนะคะ เดี๋ยวป้าดาก็จะเอากับข้าวนะคะ ไปให้ลุงเสือกินที่ตรงหน้างานนู่นเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้รถมาเรื่อยๆนะคะ รถมีประมาณหกคันนะคะ วิ่งสลับกันมาเรื่อยๆนะคะ หกคันที่มันจะมาเทวันนี้นะคะ ถ้าป้าดาคิดว่าถ้าเสร็จก็น่าจะเสร็จพรุ่งนี้นะคะ เพราะตรงนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูรถขนดินมาเทร่องนะคะ ว่าวันนี้จะเสร็จไหม ถ้าไม่เสร็จก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะคะ อันนี้ป้าดาก็ดูแลได้ก็คือทำกับข้าวให้ลุงเสือนะคะ เพราะว่าลุงเสือจะไม่มีเวลามาทำเลยนะคะ ต้องเฝ้าดูรถตรงนั้นตลอดนะคะ วันนี้ทั้งวันเลยนะ น่าจะต่อด้วยพรุ่งนี้อีก 1 วันนะคะ วันนี้ไม่น่าเสร็จนะคะ แต่ว่ามันมีแดดร่มๆนะคะ เหมือนฝนจะตก ป้าดาก็เลยทำกับข้าวก่อนนะคะ เอ๊ะ น่ากินไหม น่ากินไหมนะคะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ นี่แจ่วมะเขือนะคะ <laughs> แจ่วมะเขือ อันนี้มันอยู่ในตู้เย็นนะคะ ป้าดาเอามาอุ่นนะ ป้าดาไม่ได้ทำนะ อันนี้นะ ป้าดามาอุ่น อันนี้ป้าดาทำนะคะ ก็ทอดหมูกระเทียมให้ลุงเสือนะคะ ก็หมักไปแล้วนะคะ มันหมักไว้แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ ป้าดาก็เอามาทอดวันนี้นะคะ อันนี้ก็ นี่ น่ากินไหมคะ ต้มจืดนะคะ ที่จริงลุงเสือไม่ชอบกินต้มจืดหรอก แต่ว่าชอบซดน้ำนะคะ แต่คราวนี้น่าจะชอบกินนะ เพราะฝีมือสาวดานะ <laughs> เข้าข้างตัวเองนะคะ นะ อันนี้ก็น่าอร่อยไหม <laughs> นี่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 นะคะ คลิปนี้นะคะ ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวดา แชลแนลด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ